ในคลิปนี้เราจะมาศึกษาถึงความสัมพันธ์ของผลผลิตรวม ผลผลิตเฉลี่ย และผลผลิตส่วนเพิ่ม เราจะมาดูก่อนว่าเวลาที่หน่วยผลิตตัดสินใจผลิตนั้น เขาจะรวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆเข้าด้วยกัน แล้วไปผลิตสินค้ามันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง นักเศรษฐศาสตร์จะใช้ฟังก์ชันการผลิตที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างผลผลิตที่เกิดจากการใช้ปัจจัยการผลิต ในที่นี้เราจะสมมุติว่ามีปัจจัยการผลิตเพียงสองประเภท ก็คือแรงงานแทนด้วยตัว L แล้วก็ปัจจัยทุนก็คือตัว K เพื่อความง่ายเราจะสมมุติว่ามีแค่สองปัจจัยเท่านั้น ซึ่งแรงงานนั้นก็เป็นปัจจัยที่หน่วยผลิตจำเป็นจะต้องใช้เพื่อที่จะดำเนินการผลิตหรือแปรรูปต่างๆ หากเรามองในภาพนี้เราจะเห็นได้ว่าการผลิตซาลาเปานั้นจำเป็นจะต้องใช้คนงานในการนวดแป้งหรือปั้นขึ้นรูป หรือถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องจักรอัตโนมัติมากก็อาจจะเป็นคนงานที่คอยผสมวัตถุดิบ แล้วก็ให้เครื่องดำเนินการปั้นแทนคนก็ได้ ดังนั้นเทคนิคการผลิตเนี่ย หน่วยผลิตจะสามารถเลือกปริมาณหรือส่วนผสมของปัจจัยทั้งสองชนิดได้ แต่เพื่อความง่ายในที่นี้เราจะสมมุติว่าฟังก์ชันการผลิตนั้นสามารถระบุได้เป็นฟังก์ชัน ถามว่าฟังก์ชันคืออะไร อย่างเราดูสมการที่หนึ่งก็คือ คิว ศูนย์ เท่ากับ สิบ แอล บวก สิบ เค หากเรารู้ปริมาณปัจจัยที่ใช้ เช่น ถ้าหากเราใช้แรงงานและปัจจัยทุนจำนวนเท่ากันอย่างละสี่หน่วย เราก็จะเห็นได้ว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นจากฟังก์ชันการผลิต ที่ คิว ศูนย์ นั้นก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ ถ้าหากเราเปลี่ยนปัจจัยการผลิตตัวหนึ่ง โดยที่อีกตัวหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือเพิ่ม L จาก สี่ ไปเป็น ห้า โดยที่ใช้ K เท่าเดิมคือ สี่ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบ รูปแบบความสัมพันธ์ของตัวแปร L K กับ Q นั้นสามารถเขียนได้ในหลายรูปแบบ ซึ่งนักศึกษาสามารถแทนค่าเข้าไปก็จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของการผลิตนั้นก็เกิดขึ้นจากการใช้ปัจจัยการผลิตในจำนวนที่แตกต่างกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ของฟังก์ชันนั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างอย่างง่าย ในกรณีที่หน่วยผลิตหนึ่งคือร้านซาลาเปาของนายภูมิ นักศึกษาจะเห็นได้ว่า production function ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง L และ K ในการที่หน่วยผลิตใช้แรงงานเพิ่มขึ้นทีละหน่วยจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง หนึ่ง เป็น สอง สอง เป็น สาม ในคอลัมน์ที่หนึ่งนั้น เราจะเห็นได้ว่าผลผลิตซาลาเปาของร้านนายภูมิก็จะเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์ ไปเป็น หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หากโรงงานนี้ไม่ใช้แรงงานในการผลิตเลย ก็จะไม่สามารถผลิตสินค้าได้ เพราะฉะนั้นจะผลิตได้ก็ต่อเมื่อ หน่วยผลิตต้องใช้ปัจจัย L และ K ร่วมกันเท่านั้น สำหรับคอลัมน์ที่สาม ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจประการหนึ่งก็คือ เวลาที่หน่วยผลิตเพิ่มปัจจัยการผลิตไปทีละหน่วยแล้ว จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งผลผลิตส่วนเพิ่มนั้นเป็นการพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงของผลผลิต ซึ่งเกิดมาจากการเพิ่มปัจจัยการผลิต ทีละหน่วย เราลองมาดูตัวอย่างกัน สมมุติว่าหน่วยผลิตเนี่ย จ้างแรงงาน สาม คนก็จะผลิตได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย หากหน่วยผลิตเพิ่มแรงงานไปอีกหนึ่งคนไปเป็น สี่ คน ก็จะสามารถผลิตสินค้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย เราจะเห็นได้ว่าผลผลิตนั้นเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นตัวนี้เองก็เป็นตัวที่แสดงให้เห็นถึงผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจากการจ้างแรงงานหน่วยที่ สี่ ซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า marginal product หรือผลผลิตส่วนเพิ่ม ซึ่งคำนวณได้จาก change ของ Q หารด้วย change ของ L ผลผลิตส่วนเพิ่มเมื่อเราเขียนเป็นความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือส่วนเปลี่ยนแปลงของ Q หารด้วยส่วนเปลี่ยนแปลงของ L แล้ว เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็คือความชันของเส้นฟังก์ชันการผลิตนั่นเอง ตัวอย่างเช่น การผลิตที่เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์ไปเป็น หกสิบ นั้นก็เกิดจากการใช้แรงงานเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย เพราะฉะนั้นค่า marginal product ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ จนถึงจุด A แต่เนื่องจากฟังก์ชันการผลิตนั้นเป็นเส้นที่มีลักษณะต่อเนื่อง เราจึงสามารถหาความชันณจุดต่างๆได้ดังรูป Law of diminishing ของ marginal product หรือกฎการลดน้อยถอยลงของผลผลิตส่วนเพิ่มนั้น ก็จะสังเกตเห็นได้จากค่าความชันณจุดต่างๆของเส้นฟังก์ชันการผลิตที่มีลักษณะลดลงเรื่อยๆ เมื่อหน่วยผลิตเพิ่มปัจจัยการผลิตจาก หนึ่ง ไปจนถึง เจ็ด หรือตั้งแต่จุด A ไปจนถึงจุด G ดังรูป ความสัมพันธ์ของฟังก์ชันการผลิต เราก็อาจจะมองได้ว่า Total product ก็คือผลผลิตจากการใช้ปัจจัย L แล้วก็ K เราสังเกตเห็นว่าตัว K นั้นมีขีดข้างบนก็คือปัจจัยทุนที่เราใช้มีลักษณะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง อีกข้อมูลหนึ่งที่มีความน่าสนใจและเราจะต้องใช้ต่อก็คือเรื่องของผลผลิตเฉลี่ยหรือ average product ซึ่งคำนวณได้จากฟังก์ชันการผลิตคือ Q หารด้วยปริมาณแรงงานที่ใช้ เราอาจจะเขียนตัวย่อว่า เอ พี และมี subscript L ก็คือ average product ของแรงงาน หาได้จาก Q เป็นฟังก์ชันของ L หารด้วย L นั่นเอง เนื่องจากว่าตัว K เป็นค่าคงที่ เราจึงมองแค่นี้ก็ได้ และตัวสุดท้ายก็คือผลผลิตส่วนเพิ่มหรือ marginal product ก็คือ change ของฟังก์ชันการผลิตหารด้วย change ของ L ซึ่งก็คือ delta Q หาร delta L เราจะมาดูถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ที พี เอ พี และ เอ็ม พี ว่าเราจะสร้างขึ้นมาอย่างไรจากข้อมูลที่เรามี จากจุดนี้เราจะสมมุติว่าฟังก์ชันการผลิตนั้นจะมีลักษณะที่เป็นแบบทั่วไปก็คือผลผลิตส่วนเพิ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นได้ นักศึกษาอาจจะลองนึกถึงโรงงานตัดเสื้อที่เราได้พูดไปแล้วว่า เวลาที่โรงงานจะผลิตเสื้อขึ้นมาเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องจักรแล้วก็มีสถานที่ขนาดใหญ่ ถ้าหากเรามีคนงานเพียงหนึ่งคน แรงงานคนแรกจะต้องทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง ก็อาจจะผลิตได้เพียงวันละหนึ่งตัว แต่ถ้าหากว่าเรามีแรงงานสองคน ก็จะเกิดการแบ่งงานกันทำ ผลผลิตที่แรงงานคนที่สองเพิ่มเข้าไปนั้น อาจจะทำให้โรงงานนี้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นจากหนึ่งตัวไปเป็นห้าตัวก็ได้ และถ้าเกิดเรามีแรงงานเพิ่มขึ้นเป็นสามหรือสี่คน ผลผลิตก็อาจจะเพิ่มเป็นสิบเป็นยี่สิบก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้ โรงงานโดยทั่วไปนั้นเนื่องจากมีพื้นที่และมีเครื่องจักรจำนวนหนึ่ง อาจจะเกิดสภาวะที่เกิดผลได้จากการจ้างแรงงานโดยแรกๆเพิ่มขึ้นในอัตราที่เพิ่มขึ้นได้เช่นกัน ในกรณีนี้เราจะถือว่าเป็นสถานการณ์การผลิตแบบทั่วไป ซึ่งเราจะมาพิจารณากันต่อไปว่า แล้วความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชันการผลิต ผลผลิตเฉลี่ย และผลผลิตส่วนเพิ่มเป็นอย่างไร ในรูปของฟังก์ชันการผลิตโดยทั่วไปก็จะมีลักษณะเช่นนี้ก็คือ เส้นมีแนวโน้มที่มีความชันค่อยๆเพิ่มขึ้นในช่วงแรก แล้วก็มีความชันน้อยลง จนกระทั่งถึงจุดสูงสุด แล้วก็มีความชันเป็นลบในตอนท้าย การหาค่าผลผลิตเฉลี่ยสามารถหาได้ด้วยวิธีนี้ หากเราทราบว่าปริมาณผลผลิตที่เกิดขึ้น เช่น ปริมาณผลผลิต คิว ศูนย์ เกิดจากการจ้างแรงงาน แอล ศูนย์ คือ ห้า หน่วย เราสามารถหาค่าผลผลิตเฉลี่ยได้จากเอา สามสิบห้า หารด้วย ห้า หรือเราสามารถสร้างเส้นตรงที่ออกจากจุดกำเนิดไป ซึ่งเรียกว่าเส้นเร ตัวอย่างเช่นในภาพนี้เราจะเห็นว่าเส้นเรนั้นตัด สอง จุดด้วยกันก็คือจุดแรกก็คือ คิว ศูนย์ และจุดที่ สอง ด้านบนก็คือ คิว สาม นักศึกษาจะเห็นว่าผลผลิตที่ผลิตได้นะ คิว สาม คือ แปดสิบสี่ เกิดจากการจ้างแรงงาน สิบสอง คน เพราะฉะนั้น สอง จุดนี้ควรจะมีค่าผลผลิตเฉลี่ยเท่ากัน วิธีการวัดวัดอย่างไร ผลผลิตเฉลี่ยก็สามารถหาได้จากเอาปริมาณผลผลิตหารด้วยแรงงานที่ใช้ เพราะฉะนั้นในจุดแรก เอ พี จึงมีค่าเท่ากับ คิว ศูนย์ หารด้วย แอล ศูนย์ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ เจ็ด นั่นเอง และที่จุดด้านบนที่ปริมาณ คิว สาม หารด้วย แอล สาม ก็คือ แปดสิบสี่ ส่วน สิบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด เช่นกัน ทีนี้เราจะไปดูกันว่าสำหรับจุดอื่นๆนั้นเราสามารถคำนวณหาค่า average product ได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น ณ จุดสูงสุดของเส้น ที พี นี้เราจะพบว่าจะมีเส้น ray เส้นหนึ่งไปตัดมัน และจุดนี้เราก็สามารถหาได้จากค่า Q แล้วก็ค่า L ที่มีอยู่ เราจะพบว่าณจุดสูงสุดของ ที พี นั้นปริมาณผลผลิตคือ คิว สาม ก็คือ แปดสิบห้า หน่วย แล้วก็ปริมาณแรงงานก็คือ แอล สอง ก็คือ สิบ หน่วย ดังนั้น average product ก็สามารถหาได้โดยตรงจากค่า Q หารด้วย L ก็เท่ากับ แปดจุดห้า ข้อสังเกตหนึ่ง เราจะเห็นว่าค่า ray นั้นเมื่อเราเลื่อนจากแรงงาน สิบสอง แล้วลดมาเป็น สิบ เนี่ย ค่า ray มันสูงขึ้น เพราะฉะนั้น average product จึงเพิ่มขึ้น คำถามก็คือ average product จะสูงที่สุดเนี่ยที่ปริมาณผลผลิตณจุดใด เราก็ตอบได้ไม่ยากนะครับ ก็คือการที่เราหาเส้น ray ที่มันไปได้ไกลที่สุดก็คือจุดปริมาณที่ แอล หนึ่ง นั่นเอง average product ที่สูงที่สุดของฟังก์ชันการผลิตนี้ก็คือ สิบ ณ ปริมาณแรงงานที่น้อยกว่า เจ็ด เช่นแรงงานที่ ห้า หน่วย ผลผลิตเฉลี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด และเมื่อใช้แรงงานน้อยลงเหลือ สี่ ผลผลิตเฉลี่ยก็ลดลง ดังนั้นเราจึงสามารถคาดถึงรูปร่างของเส้น average product ได้ว่าจะมีลักษณะค่อยๆเพิ่มขึ้นและสูงสุดที่ปริมาณจ้างงานที่ แอล หนึ่ง คือ เจ็ด จากนั้นก็ลดลง เราจะนำค่าเหล่านี้ไปพลอตกัน เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันทำอย่างไรต่อ สำหรับเส้น marginal product หรือเส้นผลผลิตส่วนเพิ่มก็คือความชันของ production function ณ ปริมาณผลผลิต แล้วก็ปัจจัยต่างๆ นั่นเอง เราสมมุติง่ายๆนะครับว่าจากเส้น production function ที่เรามีอยู่นั้น เราอาจจะระบุจุดไว้สัก ห้า จุดก็คือจุด A จุด B C D E ซึ่งแต่ละจุดนั้นก็จะมีปริมาณแรงงานที่ใช้ แล้วก็ปริมาณผลผลิตที่ได้จากการใช้แรงงานปริมาณดังกล่าว ตัวอย่างที่จุด A marginal product คือ change Q หาร change L เพราะฉะนั้นมันก็คือค่าความชันที่เราเห็นบนภาพก็คือ delta Q ส่วน delta L ในภาพนี้ความชันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราอาจจะยังไม่ทราบนะตอนนี้นะครับ แต่สิ่งที่เรารู้คือ marginal product ที่จุด A ก็คือ เอ็ม พี แอล นั้นมีค่ามากกว่า ศูนย์ แน่นอน ขยับไปที่จุด B เราจะสังเกตเห็นว่าความชันของเส้นมีค่าสูงขึ้น ดังนั้น เอ็ม พี แอล ที่ปริมาณ แอล ศูนย์ ย่อมมีค่ามากกว่า เอ็ม พี แอล ก็คือมีค่าเพิ่มขึ้นจากจุด A ไปจุด B และจุด B ไปจุด C นั้นจะเห็นว่าความชันมีค่าน้อยลง แต่ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อเลื่อนไปถึงจุด D ก็คือจุดสูงสุดของเส้น production function ของเรา เราจะพบว่า marginal product มีค่าเป็น ศูนย์ ที่ปริมาณแรงงานที่ แอล สอง หน่วย หรือ สิบ หน่วยนั่นเอง เมื่อจ้างแรงงานเกินจากนั้นไปแล้ว marginal product จะเริ่มมีค่าติดลบ ดังแสดงได้เห็นจากค่าความชัน ณ จุด E ลำดับต่อมาเราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง เอ พี และ เอ็ม พี กันว่าจากข้อมูลที่เราเห็นจาก production function นี้ เราจะสามารถมานำมาพลอตกราฟได้อย่างไรบ้าง เราย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งครับ จากจุด A B C D E ที่เราเห็นนี้ เราสามารถคำนวณค่า เอ พี และ เอ็ม พี ได้ อย่าลืมนะครับ เอ พี คือคำนวณจากเส้น ray แล้วก็ เอ็ม พี คือความชันณจุดต่างๆ เรามาเริ่มที่ เอ พี ก่อน จุดสังเกตตัวหนึ่งที่เราอยากจะนำมาวิเคราะห์กันตรงนี้ก็คือจุด C แล้วเพราะจุด C เนี่ยเป็นจุดที่ค่า เอ พี มีค่าสูงสุด ซึ่งคำนวณได้จาก Q ส่วนด้วย L แล้วเรารู้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ หาร เจ็ด ก็คือ เอ พี มีค่าเท่ากับ เจ็ด นักศึกษาสังเกตนะครับ ที่จุด C นั้นความชันของเส้น production function ก็คือค่า slope เส้นประสีแดงนี้ เราสามารถคำนวณหาค่า marginal product ได้จาก delta Q ส่วน delta L เนื่องจากความชันของเส้น ray และความชันที่จุดสัมผัสนี้มีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า marginal product ของแรงงานณหน่วยที่ แอล หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับ เอ พี แอล ณ จุดที่ แอล หนึ่ง ด้วยเช่นกัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ ประเด็นถัดมาครับ เราทราบดีว่า marginal product หลังจากการจ้างงานที่ แอล หนึ่ง ไปเป็น แอล สอง เนี่ย marginal product เริ่มลดลงและกลายเป็น ศูนย์ ที่จุด D ทีนี้เรามองย้อนกลับมาจาก C ไปที่จุด B เนี่ย เราจะพบว่าความชันของเส้นที่สัมผัสกับ production function ของเรานี้จะมีค่าค่อยๆเพิ่มขึ้น และมีค่ามากที่สุดที่จุด B ดังนั้นเราจึงสามารถระบุได้ว่าจุดปริมาณการจ้างงานที่ แอล ศูนย์ นั้นจึงเป็นจุดที่ค่า marginal product มีค่าสูงที่สุด และเมื่อจ้างงานน้อยลงจาก แอล ศูนย์ ไปจนถึง L ก็คือจากลดจาก ห้า ไปเป็น สี่ เนี่ย marginal product เริ่มลดลงตามความชันที่เราเห็นจุด A และจุด C นั้นมีความชันเท่ากัน ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะพอสรุปได้ว่าที่จุด A หากจุดสัมผัสนั้นมีความชันเท่ากับจุด C marginal product จึงมีค่าเท่ากับจุด C ด้วย marginal product คือ สิบ เพราะฉะนั้นจุด A ก็จะสามารถทราบค่าได้ว่ามีค่า marginal product เท่ากับ สิบ ด้วย เพราะฉะนั้นจุด B นั้น marginal product จึงต้องมากกว่า สิบ แน่นอน แต่จะเป็นเท่าไหร่เราก็สามารถวาดได้ดังภาพต่อไปนี้ จากฟังก์ชันการผลิตที่เราได้วิเคราะห์ไปแล้ว เราจะพบว่าเส้น average product และเส้น marginal product เราสามารถวาดทั้งสองเส้นบนกราฟเดียวกันได้ ตอนนี้แกนตั้งนะครับเป็น เอ พี และ เอ็ม พี ก็คือผลผลิตนั่นเอง ซึ่งที่เราคำนวณได้จากก่อนนั้นเนี่ยจะมาใส่ในแกนนี้ ส่วนแกนแรงงานก็คือตัว L เนี่ยก็คือปริมาณแรงงานที่เราได้วิเคราะห์นะครับ ก็คือจุด A B C D และ E นั่นเอง ที่เรามาดูกันครับว่า average product มีหน้าตาอย่างไร เราทราบดีว่า average product นั้นจะมีค่าค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นที่จุดสูงสุดของ average product ก็คือปริมาณการจ้างงานที่ เจ็ด หน่วย ที่ทำให้ average product มีค่าสูงเท่ากับ สิบ สำหรับอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือเส้น marginal product เราทราบดีว่า marginal product นั้นจะเพิ่มขึ้น แล้วก็มีค่าสูงสุดที่จุดเปลี่ยนเว้า และเราก็ทราบว่าณจุดเปลี่ยนเว้านั้นจะมีค่ามากกว่า สิบ แน่นอน สาเหตุเพราะว่าที่จุดสูงสุดของ average product ก็คือจุด แอล หนึ่ง เนี่ยจะมี marginal product ผ่าน นักศึกษาย้อนกลับไปดูที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ปริมาณที่จ้างงานที่ แอล สี่ หน่วย และการจ้างงานที่ แอล หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด หน่วยเนี่ยเราสมมุติว่าค่าความชันของ production function มีค่าเท่ากัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ พอดี เพราะฉะนั้นจากภาพนี้เราสามารถแบ่งช่วงการผลิตออกเป็น สาม ช่วง และเราจะมาดูว่าหน่วยผลิตนั้นจะเลือกผลิตในช่วงใด แน่นอนว่าเราจะไปขยายความอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของตลาดปัจจัยนะครับ แต่ในเบื้องต้นนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันก่อน ในช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็คือช่วงที่ average product มีค่าเพิ่มขึ้น การที่ average product มีค่าเพิ่มขึ้นได้เนี่ยหมายความว่ามันเป็นช่วงที่ marginal product กำลังเพิ่มขึ้น ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนั้นนะครับจากการเพิ่มแรงงานทีละหน่วยเนี่ยมันทำให้หน่วยผลิตสามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้น เมื่อแรงงานหนึ่งคนผลผลิตส่วนเพิ่มเพิ่มขึ้นมันเลยทำให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อคนเนี่ยเพิ่มขึ้นคำถามก็คือเวลาที่หน่วยผลิตจ้างงานที่ สี่ หน่วยไป ห้า หน่วย หน่วยผลิตจะหยุดการจ้างงานหรือไม่คำตอบก็คือในช่วงนี้หน่วยผลิตจะไม่หยุดการจ้างงาน แต่ยังเพิ่มอยู่เพราะว่าผลผลิตเฉลี่ยยังเพิ่มขึ้น สาเหตุก็เพราะว่าเวลาที่หน่วยผลิตจ้างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเฉลี่ยลดลง เราลองมาดูตัวเลขง่ายๆกันนะครับ ที่จุด L เนี่ยคือแรงงาน สี่ หน่วยผลิตสินค้าได้เฉลี่ยหน่วยละคนละ ห้า ชิ้น แปลว่าผลผลิตเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ชิ้น สำหรับ แอล ศูนย์ คือการจ้างแรงงาน ห้า คนเนี่ยจะผลิต ผลผลิตได้เท่ากับ สามสิบห้า ชิ้น ก็คือผลผลิตเฉลี่ยคือ เจ็ด ชิ้น คูณกับ ห้า คือ สามสิบห้า ต้นทุนการจ้างงานเพื่อผลิตเนี่ยโดยเฉลี่ยต่อหน่วยจะลดลงจาก หกสิบ เหลือ สี่สิบสองจุดแปดห้า บาท ดังนั้นถ้าหากว่าเรากำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ หมายความว่าการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นจาก สี่ ไปเป็น ห้า นั้นทำให้ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยลดลง หน่วยผลิตจะสามารถได้กำไรเพิ่มขึ้น หน่วยผลิตจึงไม่หยุดการจ้างงานใน stage ที่หนึ่ง คำถามคือหน่วยผลิตยังจะจ้างงานเพิ่มขึ้นจาก ห้า เป็น หก หน่วยหรือไม่ คำตอบก็คือยังจ้างอยู่ เพราะว่าตั้งแต่หน่วยที่ ห้า หน่วยที่ หก และหน่วยที่ เจ็ด นั้น ผลผลิตเฉลี่ยเพิ่มขึ้นก็แปลว่าต้นทุน ต่อหน่วยนั้นกำลังลดลงนั่นเอง ดังนั้นในช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่ average product กำลังเพิ่มขึ้น ส่วนในช่วงที่สองก็คือช่วงที่ผลผลิตรวมยังคงเพิ่มขึ้น แต่ว่าเราจะสังเกตง่ายๆก็คือ การจ้างงานนั้นจะไม่เลยจุด แอล สอง คือเมื่อเลยจุด แอล สอง ไปแล้วผลผลิตรวมจะลดลงเพราะ marginal product ติดลบ เพราะฉะนั้นหน่วยผลิตเนี่ยจะไม่มีทางจ้างเกินจาก แอล สอง ซึ่งถือว่าเป็น stage ที่สาม หรือขั้นที่สามของการผลิตในการแบ่งช่วงการผลิตนี้ คำถามก็คือแล้วหน่วยผลิตเนี่ยจะจ้างแรงงานเท่าไหร่ดีในช่วงที่สองคือจะจ้างกี่หน่วยระหว่าง เจ็ดถึงสิบ หน่วย ตรงนี้เราจำเป็นต้องมีเครื่องมือเพิ่มเติมก็คือรายรับของผู้ผลิตเป็นเท่าไหร่ ผู้ผลิตดำเนินกิจการอยู่ในโครงสร้างตลาดแบบไหน คำตอบเรื่องนี้นะครับจะอยู่ในบทตลาดปัจจัยอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นการแบ่งขั้นการผลิตเป็นสามขั้นนี้สามารถพิจารณาได้จาก เอ พี และ เอ็ม พี ได้ดังภาพนี้